สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับ หลังจากที่บ่ได้พ้อกันโดนเนาะ กลับมาเฮ็ดคลิปใหม่เนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยากนำโรงสีข้าวเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้พามาเบิ่งเนาะหลังจากที่ ลง ติดตั้งโรงสีข้าวมาได้สองเดือนกว่าๆเนาะ ตอนนี้ก็ ก็ถือว่าได้สีดีดอกพี่น้อง สีดีอยู่เนาะ บ้านผมก็โรงสีข้าว เลาะอ้อมแอ้มกันนี่ก็หลายอยู่เนาะสีหาโรงครับสีหาโรงแต่ก็พอได้สีเนาะ แล่นไปเอาบ้านอื่นมาสีนำเนาะพี่น้องสำหรับการสีข้าว มันอยู่ที่เฮาบริการเนาะ <coughs> ก็มื้อนี้เนาะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะ พอดีผมรื้อตะแกรงเนาะรื้อตะแกรงฮ้อนข้าวนี่แหล้วพี่น้องออกเนาะ พามาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดจั่งได้รื้อเนาะเพื่อพี่น้องมือใหม่คือผมเนาะ ติดตั้งโรงสีใหม่หรือว่ามือเก่า แต่บ่กล้าเฮ็ดเนาะบ่กล้าเฮ็ด เดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะ อันนี้คือมันเป็นตะแกรงสองชั้นเนาะพี่น้องสำหรับของผมเนาะ ตะแกรงสองชั้นตะแกรงก็เป็นนี่ครับตะแกรงที่เพิ่นใช้เป็นตะแกรงรุ่นใหม่เนาะ อันนี้เป็นชั้นล่างเนาะพี่น้องชั้นสองแล้ว ก่อนอื่นก็นี่ครับ ล่างที่ส่งเข้า ขึ้นไปขึ้นไปหัวสีเนาะ ก่อนสิเว้าเนาะ มีล่างมีตะแกรง เป็นหยังคือได้รื้อเนาะเป็นหยังคือได้รื้อ อันนี้ครับตะแกรงชั้นแรกที่รื้อออกเนาะ เป็นตะแกรง ห่าง อีกเบอร์หนึ่งเนาะ เพื่อให้เม็ดข้าวลอดลงไปได้ แล้วก็ ให้เฟืองมันค้างอยู่เทิงๆเนาะเฟืองพวกเฟืองพวกงาไม้พวกใบไม้เนาะ หลังจากที่ตู้ลมเป่าออกบ่เบิดเนาะครับ ตัวนี้สิเป็นตู้ลมเนาะพี่น้อง ตู้ลมเป่า พวกข้าวลีบพวก หญ้าพวกหยังเนาะก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ ก่อนที่สิลอดลงมาเนาะมาตะแกรง นี่เนาะ ตะแกรงหลังจากที่ฮ้อนลงมาชั้นที่สองแล้วพี่น้อง เบิ่งสภาพเนาะ อันนี้คือผมถูออกแล้วเนาะ ตั้งแต่บ่ทันถูที่แรกมันสิประมาณนี้แหล้วพี่น้องนี่ครับ ฝั่งนี้ยังบ่ทันถูเนาะนี่ สีข้าวได้สองเดือนเนาะนี่ครับ ซุมนี้บ่ทันถูเนาะ สภาพประมาณนี้แหล้ว ก็คือมันฮ้อนในหญ้าบ่ลงเนาะ มันปนไปกับข้าวเนาะปนไปกับข้าวหลาย เพื่อพี่น้อง มือใหม่เนาะมือใหม่ ที่เขามาเบิ่งเนาะสิได้แก้ไขเนาะเฮ็ดเอาเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่า เขาเจ้าเอาตะปูน้อยตีตีจิกไว้เนาะสำหรับตะแกรง ชั้นเทิงเนาะตะแกรงชั้นเทิง นี่ครับสิมีไม้อัดทั้งข้างตีหนีบตีหยังไว้เนาะผมงัดออกหักก็ตามเนาะ คันเฮาบ่เอาออกก็คือ เฮาสิบ่สามารถเอา แปรงลวดแปรงนี่มาถูเม็ดข้าวซุมนี้ออกได้เนาะ นี่ล่ะพี่น้อง มันตัน ตันแล้วมันบ่สามารถที่สิห่อนข้าว ข้าวบ่เต็มเม็ดเนาะข้าวไอ้ที่ขึ้นมาจากข้าวเม็ดลีบจักหน่อยครับ มันสิห่อนลอดลงนี่เนาะเม็ดมันเม็ดมันน้อยมันบางเนาะพี่น้องมันสิลอดลงไปข้างล่างกับเม็ดหญ้าเนาะ นี่ครับมันสิออกมาตรงนี้เนาะ นี่ครับ แต่เมื่อมันตันแล้ว เม็ดข้าวเม็ดหญ้าที่มันลอดลงได้เคยลอดลงได้เนาะใหม่ๆ มันสิลอดบ่ได้เนาะพี่น้องเราก็ต้องรื้อแล้วก็ รื้อออกเนาะเฮ็ดทำการแก้ไขใหม่เนาะ นำหมู่นี้เพิ่นสิขันน็อตไว้เบิดเลยเนาะพี่น้องขันน็อตอันนี้ก็ ก็พอเอาออกได้อยู่เนาะเป็นน็อตแต่นำรอบข้างเนาะ รอบข้างสิเป็นไม้ ไม้แบบนี้แหล้วพี่น้อง เนี่ย อันนี้ผมรื้อขึ้นเนาะ งัดออกเนาะ ก็ยังดีที่มันเป็นตะปูน้อยเนาะ มันก็พองัดง่ายอยู่ เอาไขควง ผมสิใช้ไขควงเนาะเนี่ย เอาทางปลายแบนมันเนาะ ค่อยๆจิกลงเนี่ยครับ จิกลงให้มันเป็นหูเป็นหยังก็งัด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 ออกเนาะ ค่อยงัดเนาะแต่ก็ใช้เวลาโดนอยู่เนาะเป็นชั่วโมงกว่าแล้วเพื่อสิแล้วเนาะ สำหรับ อันนี้เพราะว่าบางหม้องเพิ่นก็ตี ตีตะปูน้อยใส่ตะแกรงไว้นำเนาะมันเด้งขึ้นเพิ่นก็ตีไว้ หลายฝั่งอยู่เนาะข้างหน้าก็ตีไว้เนาะ เราก็เลย คอยเฮ็ดแล้วตะแกรงมันสิขาดเนาะ นี่ครับสำหรับตะแกรงชั้นเทิงเนาะ ที่รื้อออก เดี๋ยว ตอนเอาใส่ก็สิ ใส่น็อตสกรูไว้แทนเนาะพี่น้องเพื่อมื้อหน้า อีกมื้อใดมันตันอีกอะเราก็สิได้ถอดง่ายเนาะบัดทีนี้เราเฮ็ดให้มันถอดได้เนาะสำหรับตะแกรงตัวนี้ ดัดแปลงเอาเนาะพี่น้องเฮ็ดให้มันง่ายเจ้าของเพราะว่า คุมื้อนี้ก็คือว่าเขารถสีเนาะเอ้ยรถเกี่ยวเนาะเขารถเกี่ยวเขาหน้าวานหน้าหยังหลายเนาะ หน้าดำก็เริ่มหายไปเนาะ <laughs> ว่าคุมื้อเฮ็ดหน้าหยอดหน้าวานกันหลาย มันก็ปีใดแล้งก็เขาหญ้าปนหลายเนาะในเมื่อหญ้าปนหลายมันก็ต้อง ต้องสีก็ต้องฮ้อนต้องเป่าออกให้ดีแล้ว เพิ่นก็จั่งสิสีเข้านำเนาะ ถ้าเมื่อมันตันเราก็แก้ไขครับพี่น้องบ่ต้องย้านมันพังเนาะ สำหรับตะแกรงซุมนี้ก็บ่มีหยังเนาะแต่เราค่อยเฮ็ดเนาะอย่าเฮ็ดให้มันขาด ถ้ามันขาดเราก็ต้องไปซื้อเอาใหม่ล่ะ <laughs> ซื้อใหม่ แต่ค่อยๆงัดค่อยแงะเนาะ ใช้เวลาแหน่ใจเย็นๆเนาะ เฮ็ดเพื่อให้ ลูกค้าเพิ่นพอใจเนาะ โรงสีที่มีตะแกรง หลายๆชั้นฮ้อนในหญ้าฮ้อนหยังดีๆก็มีตู้ลมมีหยังจั่งซี้เพิ่นก็ ว่ามันดีดอกพี่น้องหลังจากที่สีข้าวมาสองเดือนเนาะ ลางหม้องก็คือว่าเนาะ หญ้าหลายๆมันหญ้าบ่ออกเนาะหญ้าปนหลายพอมาสีนำเพิ่นก็ว่าเออมันออกดีอยู่แม่นสิออกบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็ถือว่าดีอยู่ เอาสำหรับพี่น้องพามาเบิ่งเนาะ พามาเบิ่งสำหรับผู้ใดที่ กำลัง ประสบปัญหาอยู่คือผมเนาะ ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้อง ถ้ามันตันมันนี่เม็ดหญ้าหรือว่าข้าว เม็ด ลีบเม็ดบ่เต็มเม็ดมันก็บ่รอดรอดบ่ได้เนาะที่สำคัญก็เม็ดหญ้าแหล้วพี่น้องมันรอดบ่ได้เนาะ รอดลงไปก็ส่วนน้อยเนาะส่วนหลายสิขึ้นไปปนนำข้าวเนาะ แบบนี้ก็ลูกค้าเพิ่นก็สิว่าเราได้เนาะ ถ้ามันดีอยู่แล้วก็เฮ็ดให้มันดีต่อไปเนาะพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ ขอตัวไป นี่ครับ แก้ไขตรงนี้ให้เรียบร้อยเดี๋ยวจั่งใดก็สิมาอัปเดตลงเรื่อยๆเนาะ สำหรับโรงสีข้าวเนาะ มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ